สวัสดีพี่น้อง มาพบมาพ้อกับบ่าวบรรลุอีกแล้วครับ กับเช้าวันอังคารที่ 15 เดือนตุลาคมครับ พุทธศักราช 2567 ครับ เวลาอยู่นี่ก็ 6 โมงครึ่งพี่น้อง พ้อกันสวยแน่พี่น้องมื้อนี้ ฟ้าโปร่งครับ ท้องฟ้าโปร่งมื้อนี้ เช้านี้ ขี้ฟ้าบ่มีจักก้อนเลยครับ หมอกแฮงพี่น้อง เช้านี้ เปียกมือยืดเลย ย่างผ่าป่าหญ้า น้ำหมอกหลายพี่น้อง หนาวน้ำหมอก แต่ก็มีลมวอยๆ แหน่จักหน่อย บรรยากาศช่วงนี้ดีครับ ปลายฝนต้นหนาวนี่ ข้าวกำลังสิถอกพี่น้องเอ้ย แต่มันเจ็บท้องคือจั่งคนนี่แม่นฮ้องอยู่โอยๆ อยู่กะครับ เพิ่นสิออกฮวงครับ ขึ้นมาแหน่ก็มีครับ เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง บ่าวบรรลุก็สิเก็บบรรยากาศจั่งซี้ให้เบิ่งทุกเช้าทุกแลงแหละครับ ฟ้าโปร่งพี่น้องมื้อนี้ นกเขาก็แม่นหาวเนาะ เขาคาดว่าบ่เกินอาทิตย์นี้แหละครับ สิถอกหมด กำลังถอกก็มีอยู่ครับ บรรยากาศเช้านี้ครับ เช้าของวันจันทร์ที่ 15 ครับ วันอังคารที่ 15 ครับ เวลาอยู่นี่ก็ 6 โมงครึ่งพี่น้อง แดดขึ้นสูงแล้ว ตะเว็นขึ้นสูงแล้ว บ่าวบรรลุก็พาย่างเลาะเล่นกับบรรยากาศนำท่งนำท่าครับ ฟังเสียงนกเสียงกายามเช้า น้ำหมอกหลายพี่น้องมื้อนี้ ฝากแหน่เด้อครับ ฝากติดตามช่องบ่าวบรรลุตากแดดแหน่เด้อครับ ผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นมื้อละคนสองคนอยู่ครับ ขอบคุณเด้อครับที่เข้ามาติดตามช่องบ่าวบรรลุตากแดดครับ บ่าวบรรลุก็สิถ่ายบรรยากาศตอนเช้าตอนแลงให้เบิ่งจั่งซี้ล่ะครับ ถ่ายบรรยากาศนำท่งนำท่าให้พี่น้องเบิ่งทุกเช้าทุกแลงครับ ว่าอากาศมันเปลี่ยนไปจั่งใดทุกแต่ละมื้อ สำหรับเช้านี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ